ตาเอสวัสดีครับ
อะไร เมื่อเช้า
สวัสดีครับมันด้วยนะครับอยู่กับผมเองมิสเตอร์ดอสันทีวี ไม่ เกมที่เขาบอกว่า
ทำไมมันเหนียวอ่ะ
หัวใจจะวายตายได้
แล้วมันเป็นขนมปัง มันต้องกินตอนใหม่
ผลิตมาได้สี่ภาค ใช้เวลาเกือบไม่ถึงหนึ่งปีนะ double tap เพื่อไปที่ประตู เปิดไฟ อันนี้ปิดประตูครับ
ๆว่าไงบ้างอ่ะพ่อ
บอกดูข้างหลังไอ้ตุ๊กตาน้อยเนี่ยมันสำคัญโคตรเลยนะ
ไม่ว่า เอาตังค์ให้แม่สามร้อย
จ๊ะเอ๋ น่ารักไหม นะ อ่ายังอยู่
เขาบอกไอ้กุ้งคงไม่มีสิท่าบอก
ไอ้ตู้นี้ต้องดูเหรอต้องดูหรอมั้ง ดูเพื่ออะไรครับ
จะมีอะไร มันก็มี
จ๊ะเอ๋
กินไปวัน
เสียงละนะอ่า
ก็ดีไม่เคยพอเลย
จะสลับซ้ายขวาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
เขาบอกว่าเราจะซื้ออะไรก็ไม่ค่อย
เสียง เสียงระฆังมันเงียบไปแล้วอะ
ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีซื้อไอ้กุ้งมันก็ไม่ค่อยจะมี บอกเออตอนนี้ก็เก็บมาให้บ้างสิ
ตีหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยลืมดูน่าไม่มี โอเค อีข้างหลังเรานี่ ต้องระวังเป็นอย่างมาก
เฮ้ย
คืนแรกไม่น่าจะมีอะไรมั้งครับ เวลาเปิดประตูทีไรนี่หัวใจจะวายตลอดเลยนะ
แล้วมาเปิดไฟทำไม
เวลาผมเปิดประตูมันจะ หัวใจมันสูบฉีดรุนแรงมาก คือถ้ามันมีแห่มาก็ อือ ตีสองครับ
เออลืมกินไอ้นั่นเลย
มันน่าจะเริ่มมากันแล้วล่ะ
พ่อซื้อมาให้ลูก แต่
ตะเอ๋อ๋อไม่มี เข้ามาเถอะมาไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวจะฟันหัก
เฮ้ยผมได้ยินเสียงวิ่งแถวนี้ ด้านขวาครับ ตอนวิ่งมานั่งผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่ เปิดประตูหัวใจไม่วายหรอกครับแต่ตอนเปิดไฟอะวายกว่า
อ้าว นั่งแทนที่ซะงั้น
ตีสามฮะผม
ยามันเต็มยาปลาเลย
เป็นผมจะไม่วิ่งมาดูประตงประตูอย่างนี้นะ
นั่งพัก
ทะลุหน้าต่างกูโดดออกจากบ้านเลยเว้ย
ทำไมเธอเป็น
จะอยู่ทำไมวะ
นั่งมุมนี้มันก็ทิ้ง
มุมนี้ทิ้งได้
จะอยู่เพื่ออะไรวะ
มาปุ๊บก็จะแทนที่จะนั่งเบี่ยงไปทางนู้นยกยาก
อุ้ย อืมมันมาแล้ว มัน มันมาแล้ว มันเริ่มทยอยแล้วครับ
นี่
วันนี้หัวใจจะวายตายจริงๆนะ
ยาเออไม่ต้องไว้ตรงนี้มันเต็ม
เฮ้ย
เนี่ยเอาวางไว้เลยมุมใดมุมหนึ่งตะกร้ายา
ใครเห็นมันผมบ้างครับ ผมเชื่อทุกคนเห็นเหมือนผมเว้ย
ไม่ใช้แล้วก็เอาไปทิ้งเลย เต็มไปหมดแล้วนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นเหมือนผมครับ ดวงตาสีแดง
เดี๋ยวจะลื้อไอ้ข้างหลัง
ตีสี่แล้ว เฮ้ยลุ้น
ก็หวานเลย ไม่ค่อย
ตาเอ๋โอ้
กินเข้าไปกินเข้าไปไว้ไหนไม่ค่อยเหลือ
นั่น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 คืออะไรนั่นนั่นคืออะไรประตูขวาด่วนเลย ด่วน ไม่มีแล้วมันอยู่ไหนวะ ผมว่าซ้ายว่ะ
เงินโอน
โดนแล้ว มันแอบอยู่ตรงกำพงกำแพงอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ก็ปิดไปนะ
เสียแล้ว ตีห้าครับ เฮ้ยผมลืมหันไปดูหมีไอ้เม อุ้ยมาแล้ว จะหกโมงแล้วให้กูเถอะเฟรดดี้ หกโมงเถอะ เมื่อไหร่มันจะหกโมง
เอออยากไปมากว่าไปอะไรสุพรรณบุรีตรงไหนมั้ง
อืม ว้า
เบา
รอดไปหนึ่งคืน
ต้นสิงไง ไหวของดำเลย
ต่อไปคืนสองครับผม นะ นะ ตาเอ
เห็น
ตาเอ เอ มันให้เราทำอะไรเอ่ย
พ่อบอกว่าเดี๋ยว อะไรวะ เมื่อไรเขาจะเอาตังค์มาให้ไอ้มือนะค่าโทรศัพท์
ห้าร้อย
เอาซื้อโทรศัพท์ขอเงินมาดิ แม่ไม่บอกหรอกว่าแม่ก็ซื้ออันนี้เขาเขาให้มา ตังค์ เคย
อืมมันไม่กระโดดมาครับ
อะไรอ่ะ
มันให้เราทำอะไรวะเนี่ยเริ่มหลอนแล้วนะ แล้วเปิดไฟอยู่เงี้ยอะ เอาดิ
บอกว่า
อ่ะมันจะทำอะไรกูได้ถ้ากูเปิดไฟอยู่เงี้ยเอาดิ
ที่เขาใช้ทุกวันนี้อะไรอ่ะแล้วเขาบอกอะไร
อืมแล้วตามันถลนซะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟอย่างนี้เอ้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดูฮะ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
บอกที่ไปที่ไปใกล้โรงเรียน อุ้ยมันโทรมาร้องไห้โอ้ยจะตายอยู่แล้ว ไม่สบายจะตายแล้ว
ตายไป
เอ้า
บอกไม่สบายจะตายแล้ว
เพื่ออะไรวะ
ให้พ่อ
เฮ้ย คืนสองสยองกว่าเดิมครับผม
ไปหายเลย
เขาว่ากันว่าคืนสองไม่ถึงเที่ยงคืนก็ตายแล้วครับ
ไม่รักมัน
เวลาเปิดไฟนี่ใจมันเต้นแบบตุบตับตุบตับตุบตับเลย
ทำไมอยากได้
เวลาเปิดประตูไม่ค่อยเท่าไหร่เวลาเปิดไฟนี่ดิ เฮ้ยเออแม่จ๋าแม่จ๋าซ้าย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 ค่ะซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายค่ะซ้ายค่ะ ซ้ายไม่ก็ขวาแล้ววะซ้าย โอ้เสียว ใจเย็นๆนะ
ไม่ได้เขาก็ แม่ก็ถามว่าทำงานไม่ได้ก็ต้อง
โอ้เวลาเปิดไฟทำไมมันต้องตึบตับตึบตับวะหัวใจกูเนี่ย
ลูกจะไปกินอะไร
จะสตายได้กันนะ
มันก็ต้องอาศัยลูก
เฮ้ยเสียงวิ่ง ผมได้ยินเสียงวิ่งจากด้านขวาครับ โอ้ยชัดเจน ยำยำรสสุกี้
เดี๋ยวห้องหน้าเนี่ยจะยกไปไว้ราชบุรีทั้งหมดแหละหน้าบ้านเนี่ย
เออไปให้หมดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เออกระเบื้องจะเอาปูข้างหลัง
อีหมี่ข้างหลังมึงนั่งเฉยๆเลยนะ
แม่นับกระเบื้องแผ่นข้างหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่แผ่น
มึงไม่ต้องเอาลูกพวกมึงมานะสามตัวนั้นนะ
เพราะหนูจะปูตรงนู้นหมดเลยแหละเดี๋ยวหนูจะรื้อเอาซิงค์ออกแล้วก็เอาตู้เข้าผนังนี่ แล้วเอาเครื่องซักผ้า
ทำไมมึงไม่กระโดดลงหน้าต่างไปเลยวะโอ้ยเรื่องมันจะได้จบ
เอาเครื่องซักผ้ามาไว้นี่เอาตู้อ่ะ
ๆจะมาวิ่งเปิดประตูทำเรื่องอะไรเนี่ย
หันข้างเนี่ยนึกออกป่ะเอาหน้ามันอะไปทางเครื่องไอ้เนี่ยเครื่อง
พยายามจำจำเสียงโอ้ยโอ้โห
เอาเครื่องซักผ้าเอาหน้า ให้มันอยู่ระนาบเดียวกันอย่างเงี้ย
ซ้ายซ้าย
แล้วซิงค์เนี่ย
ซ้ายไม่มี
หนูจะยกไปไว้ราชบุรีแล้วซื้อซิงค์ใหม่เอาเล็กๆมาตั้งตรงใกล้นั้นน่ะ
ขวาอีกรอบ
แล้วแม่ทำกับข้าวตรงนั้นไป
เสียงวิ่งผมได้ยินเสียงวิ่งจากด้านซ้าย ไอ้ด้านขวาปะวะขวาหรือซ้ายไม่รู้แต่ลูกตายแน่ เดี๋ยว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  โอ้โหหนึ่งตัวหนึ่งตัวด้านขวาด้านขวา โอ้โหมาหลายๆรอบวันเนี้ย มาที่ everyday
แก่
วิ่งเป็นสวนสนามแล้วเนี่ย อีหมีเอ้ย ใจมันเต้นตึบตับตึบตับเวลาเปิดไฟจริงๆฮะ
มันก็เลยล้มไปหมดแล้วปั๊ม
ไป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 
กินอะไรก็จะยัดหมดแล้วอย่างเงี้ย
ถึงได้ว่าเมื่อตอนเราสาว
โอ้
คนแก่
เยี่ยวกูแตกเลย
อะไรมิ้น
ๆนะ
เดินมาหยิบไม้จิ้มฟันให้แม่หน่อยนะ
เฮ้ยแป๊บนึงครับ
แทงก็มันยัง
เออ เดินไปเปิดไฟห้องแม่ในห้องในตะกร้ามันจะมีถุงยาง แต่ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ